ตัวตัวชนิดของรูปที่แต่งแล้วกับ เครื่องแต่งนั้นไม่ไม่ไม่ต้องมีจำนวนเท่ากัน ที่ร่างกายก็เป็นสักว่ารูปคือร่างกาย ให้เป็นที่ตั้งที่อาศัยแห่งจิตและเจตสิกเมื่อร่างกายนี้เป็นเปลือกแท้ๆจะเรียกว่าไม่ไม่ไม่มีค่าไม่มีเกียรติอะไรเป็นเพียงเปลือก โครง สำหรับให้จิตกับเจตสิกอาศัยได้ เจตสิกมีอยู่ห้าสิบสองชนิด สามารถจะปรุงแต่งจิตออกมาในรูปต่างๆต่างๆกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชนิดหรืออย่างน้อยแปดสิบเก้าชนิด รายละเอียดอยากรู้อยากสนใจก็ไปหาเอาดูจาก หนังสืออภิธรรมซึ่งเขามีอยู่ เดี๋ยวนี้อยากจะบอกเฉพาะส่วนที่ เกี่ยวกับชีวิตจิตใจของเรา เรามีความรู้สึกคิดนึกเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งเป็นจิตหนึ่งหนึ่งได้ ตั้ง แปดสิบเก้าเรื่องหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเรื่อง โดยเหตุที่มีเครื่องปรุง เพียง ห้าสิบสองชนิด ถ้าจะเปรียบให้ ถ้าจะเปรียบให้ง่ายกว่านั่นขึ้นมาอีกให้ฟังง่ายกว่านั้นขึ้นมาอีกก็ว่า ในครัว มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงอาหารอยู่ เพียงไม่กี่ชนิดน่ะเครื่องปรุงอาหารที่มีอยู่ในครัวน่ะ เช่นเกลือเช่นน้ำตาลเช่นกะปิเช่นหอมเช่นกระเทียมเช่นอะไรต่างๆนับว่าสมมติสมมติว่า ยี่สิบชนิด แต่เราสามารถปรุงแต่งได้ตั้งร้อยอย่างไหม โดยโดยโดยเครื่องเครื่องปรุง ยี่สิบยี่สิบชนิดเท่านั้นเราจะปรุงแต่งแกงกลับมาได้ตั้ง ร้อยอย่างหรือกว่าร้อยอย่างไหม มันเป็นเรื่องอย่างเดียวกันนี้ จิต ล้วนๆไม่มีความหมายไม่มีความรู้สึกอะไรเหมือนกับไม่มี อย่างอย่างดีก็เหมือนกับแกนแกนหุ่นแกนของหุ่นกระบอกมีรุ่นรุ่นเท่านั้นก็พอแล้วเครื่องแต่งมีห้าสิบสองชนิด ห้าสิบสองชนิดแล้วก็แต่งออกมาเป็นรูปตัวหุ่นได้ตั้งร้อยยี่สิบเอ็ดชนิด นี่คือเรื่องจิตเจตสิกและรูป ในชีวิตเราเนี่ยมี ส่วนแยกเป็นสามส่วนส่วนจิต ส่วนเจตสิกและส่วนรูป ส่วนรูปคือร่างกายเอาเป็นเพียงเปลือกหรือฐานรองรับ เจตสิกนั่นเป็นธรรมเป็นเครื่องปรุง ให้มันเกิดจิต ชนิดหนึ่งหนึ่งขึ้นมา บางทีก็ปรุงแต่งด้วยเจตสิก ชนิดเดียวบางทีก็หลายชนิด ด้วยเจตสิกหลายชนิดจนจิตหนึ่งชนิดหนึ่งหนึ่งชนิดขึ้นมา เหมือนกันในครัวนะอาหารบางอย่างปรุงด้วยเครื่องปรุงชนิดเดียวก็ได้สองชนิดก็ได้ หลายชนิดก็ได้ จะเป็นแกงเป็นอะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งสักเรื่องหนึ่ง นี่เอาเอาเอาตามนี้ไปทีก่อนว่า คัมภีร์อภิธรรมนี่เขากล่าวว่า จิตนี่สามารถปรุงแต่งออกมาได้แปดสิบเก้าชนิด หรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชนิดโดยละเอียด เพราะไปแจกไอ้เรื่องฌานเรื่ององค์ฌานนั่นมากเข้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชนิด อ้าวสรุปความสั้นๆว่าชีวิตนี้ประกอบด้วยส่วนสามคือจิตเจตสิกและรูป แล้วก็ดู เอาเองว่า เจตสิกนั่นมีไม่กี่ชนิด แต่สามารถปรุงแต่งได้มากปรุงแต่งจิตได้มากชนิด ส่วนรูปก็สักว่ารูป คำว่ารูปรูปนี่ หมายถึงวัตถุธาตุวัตถุธาตุ เล็งถึงดินน้ำ ดินน้ำไฟลมดินน้ำไฟลม สี่ธาตุ แล้วก็ปรุงไอ้สี่ธาตุนี้กันเข้าเป็น รูป อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ภาวะ ภาวะลักษณะที่แสดงอยู่ที่สิ่งนั้นก็พลอยเรียกว่ารูปไปด้วย เพราะฉะนั้นรูปจึงมีอยู่สองชั้นนะ สิ่งที่เรียกว่ารูปมันมีอยู่สองชั้นคือมหาภูตรูป เป็นตัวรูปใหญ่เป็นตัวรูปจริงดินน้ำลมไฟนั่นเอง ครั้นปรุงแต่งขึ้นมาเป็นร่างกายนี้ เป็นร่างกายนี้แล้ว ในร่างกายนี้มันก็มีรูปแฝงรูปแฝง คือเช่นความยาวของมันความสวยของมันความไม่สวยของมันนี่เรียกว่ารูปแฝงหรืออุปาทายรูป ตัวรูปตัวแท้ๆเรียก เรียกว่ามหาภูตรูป ที่รูปแฝงลักษณะต่างๆกิริยาการต่างๆนี่เรียกว่ารูปแฝงหรืออุปาทายรูปอุปาทายรูป รูปมีมีมีเป็นสองคือรูปจริงและรูปแฝง เป็นที่ตั้งที่อาศัยแห่งจิตและเจตสิก ครั้นมันได้รวมกันอยู่ทั้งสามอย่างนี้แล้วมันก็มีชีวิต ถ้าแยกจากกันมันมีชีวิตไม่ได้ ถ้ามันได้รวมกันด้วยกันสามส่วนนี้แล้วก็เรียกว่ามีชีวิต ดังนั้นจึงอยากจะเรียกว่าส่วนแห่งชีวิต หรือโกธาตุแห่งชีวิต มีอยู่สามส่วนอย่างนี้ ทีนี้เราก็ได้ แนว ที่จะศึกษาต่อไปค่ะ ชีวิตประกอบอยู่ด้วยจิตด้วยเจตสิกและด้วยรูป ทีนี้ต่อไปนี้มันก็มาถึงตอนที่จะต้อง ศึกษาถึงการเกิดก่อ ของสิ่งเหล่านี้การที่จะปรุงแต่งและเกิดก่อให้เป็นสิ่งใหม่สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาของสิ่งเหล่านี้ เมื่อรวมกัน เมื่อจิตเมื่อเจตสิกและรูปสามอย่างนี้มันรวมกันแล้วมันปรุงอะไรอะไรได้ แล้วมันจะปรุงกันอย่างไรนะ ก็ลองศึกษาต่อไป เราจะดูแนวแนวของการปรุงแต่งคราวเดียวตลอดกันทีหนึ่งก่อน เหลือบตาดูทีเดียวตลอดแนวว่า ครั้งแรกมันมีธาตุ ธาตุตามธรรมชาติธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุอากาศธาตุวิญญาณมันมีธาตุ ครั้งแรกมีธาตุ แล้วก็ธาตุน่ะเป็นอุปกรณ์ให้เกิดอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจข้างในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ข้างนอก ที่เป็นอายตนะ อายตนะนี่ก็มีหน้าที่ปรุงแต่งให้เกิดขันธ์ เกิดรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ท่านเกิดขันธ์แล้วอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วนะ มันก็เกิดอุปาทานในขันธ์นั้น ขันธ์เฉยๆเรียกว่าขันธ์ ขันธ์ที่มีอุปาทานยึดครองแล้วเรียกว่าอุปาทานขันธ์ ขันธ์กับอุปาทานขันธ์ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่มันก็อยู่ที่เดียวกัน เมื่อมีอุปาทานแล้วมันก็เกิดกิเลสเกิดกิเลส ไปตามสมควรแก่อุปาทาน เกิดกิเลสแล้วมันก็ทำกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แล้วมันก็จะเป็นทุกข์ มันก็จะเป็นทุกข์โดยอุปาทานหรือโดยกรรมโดยผลกรรมก็แล้วแต่ เนี่ยสายมัน มีอยู่อย่างนี้ ศึกษาดูตลอดสาย กันเสียทีก่อนว่ามันมีธาตุ สำหรับจะปรุงแต่งให้เกิดอายตนะอายตนะจะปรุงแต่งให้เกิดขันธ์ ขันธ์จะปรุงแต่งหรือเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานขันธ์จนเกิดอุปาทานขันธ์ขึ้นมา แล้วมันก็จะเกิดกิเลสนานาประการ แล้วมันก็จะมีการกระทำกรรมและมี ความทุกข์ นี่ทีเดียวตลอดสายมองกันอย่างนี้ ทีนี้ก็จะดูกันไปตามลำดับโดยรายละเอียดตามรายละเอียดของมัน